เวฟ110เทคนิคการ ปะยางนะครับปะยางรถมันสิปะง่ายๆเลยครับ
เปลี่ยน
เปลี่ยนยางรถมันเปลี่ยนง่ายๆเลยครับต้องถอดล้อออก มันปุ๊บมันหัวเนี่ยมันเขาสิเปลี่ยนเขาต้องถอดออกมาจากโค้งเลยเพราะเป็นสร้างในเพชรไว้นะ ต้องมีเครื่องมือเลย มันสิง่ายๆได้ต้องลื้อออกสั่นว่า ต้องถอดออกถอดล้อจากตัวโค้งรถ มันไม่ง่ายนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ชุดของล้อหลังนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็เป็น อย่างนั้นจานเบรกก็นี่บ่
เป็นโซ่สเตอร์
จาน สเตอร์เบรกก็ใส่แล้วเบรก
เดี๋ยวนี้ถอดออกเลย
เยอะ เบรก ดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวก่อนดูตอนประกอบนะครับ นี่ถ้า ใครจะเปลี่ยนจะทำต้องดูเทคนิคมันไม่ง่ายนะครับมันยากนะครับ ต้องถอดล้อออกมาข้างนอก ตรงนี้ก็เป็นชุดของล้อที่ดึงออก ตรงนี้ก็เป็นนี่ตรงนี้เป็น จานเบรก เป็นจานเบรกนะครับมันจานเบรก ที่ประกอบสิประกอบเจ้าล้อเข้าโค้งนะครับ อันนี้เขาเอื้อนไว้อย่างนะใส่นะ
ลูกยาง
ลูกยางสีห้อง
สเตอร์
ลูกยางอันนี้สีห้องสเตอร์ เทคนิค อันนี้ต้องเป็นช่างนะครับถ้าไม่เป็นช่างไม่ได้ครับ ต้องรู้ อันนี้ก็เป็นยางรอง ตอนนี้จะประกอบแล้วครับขอส่วนแบ่งดู นี่เทคนิคการประกอบนะครับ เรื่องการประกอบเด้อผู้ รถยางหัวก็เบิ่งไว้ มันบ่ยากแต่มันก็บ่ง่ายอันนี้เอาอันนี้เผา บ่ยากก็บ่ง่ายเด้อครับคันเขารู้วิธีที่เขาได้แนวว่ายางหัวเลิกมาเขาบ่ได้อีกขี่บ่ได้อีก มีขั้นตอนมีขั้นตอน มันมีขั้นตอนของมันนะครับ ตอนนี้ก็อันนี้คือเพลานะครับ เพลาเราเอาเข้าด้าน เดี๋ยวด้านซ้ายมือของเรานะครับ นี่แหละเขาด้านนี้ มันไม่ง่าย ยิ่งคิดว่ามันจะง่ายนะครับถ้าเราไม่รู้วิธีมัน อันนั้นอย่างไร อ๋ออันนั้นเบรก ตรงแล้ว มันต้องมีเทคนิคเลยครับที่เราต้องเคาะถ้ามัน ไม่ตรงรูจะเสียงอีกแบบหนึ่ง ตรง เอาเพาเข้าเอาเพาหลัง เอา สุดแล้ว เอาเผาหลังเข้ามันก็เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือขั้นตอนที่สุดท้ายเสร็จแล้วครับนี่เอาเผาหลังเข้าสิพร้อมที่จะขี่ได้ จะขันมันนี่ก็เพียงแต่ขันดัน ไปด้านหน้าเราที่เราอยู่ด้านขวามันจะหมุนเข้าครับเราต้อง ใส่ประแจ เราผลักมาหาตัวเองครับเรานั่งด้านขวาผลักมาหาตัวเอง ผลักมานี้ครับผลักมาผลักมา แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ไปลองนะครับ เมื่ออุปกรณ์ไว้ลอง ตอนนี้เราจะคลาย ออกให้เต็มที่เลยครับ ออกเลยครับ เบิ่งเทคนิคกันเพิ่นเฮ็ดครับ มันจะเฮ็ดได้ยังไงเลยครับบ่รู้วิธีก็ไม่แต่ถอดล้อถอดไปเลยครับ เพิ่นก็ต้องมีประสบการณ์เพิ่น เบิ่งคลิปนี้แล้วคันผู้อยากกันเฮ็ดเป็นก็เบิ่งเด้อครับเบิ่งช่องสายลมเย็นอุดรนี่เวลาเพิ่นถอดสเตอร์ออก โอ้ถอดล้อออกนำบ่ครับ ถอดล้อออก
ด้านนี้บ่ต้องก็ได้
โอ้ถอดแต่ด้านนี้เอาสเตอร์ออก เบิ่งครับผู้อยากเป็นช่างก็เบิ่งเพิ่นนี่แหละเพิ่นนี่แหละทางไป
ผู้หญิงก็เฮ็ดได้
ได้ผู้หญิงก็เฮ็ดได้เพิ่นว่าผู้หญิงเฮ็ดได้ ถ้าว่าช่างเนี่ยบ่เลือกเด้อครับ เพิ่นก็เนี่ยเพิ่นสร้างฝีมือของเพิ่นนะ โอ้นี่ถอดสลักโซ่ โอ้เพิ่นคือเฮ็ดคล่องแคล่วอยู่เพิ่นชำนาญเลยครับเบิ่งดูปับๆๆเพิ่นถอดแล้ว เบิ่งเพิ่นสิประกอบ ช่างเพิ่นสิประกอบสเตอร์เข้าเด้อบัดนี้ ใผอยากเฮ็ดเป็นคือเพิ่นก็เบิ่งคลิปนี้แหละครับ เป็นโลดเบิ่งเลย บ่อยากเฮ็ดเองก็มาให้เพิ่นเฮ็ดให้ วิธีเอา เพิ่นเอิ้นเพลาก่อนนะ วิธีเอาเพลาเข้า
ไป ไป ไป
อันนี้ก็เป็นช่างอีกแล้วครับ เฮ็ดด้วยฝีมือเพิ่น
จับผู้ใดมาสร้างบ้านนี่จับ ผมก็กำลังยกเสาอยู่
โอ้ย เป็น ผอ. จากน้องสมตัว เราเกษียณแล้ว ลูกเรามีเงิน ลูกเราอยู่เมืองนอก เราซื้อเอาเบิดเลย ซื้อในซอย ซื้อบ้านหวาน เราถามซื้อตรงข้ามอยู่ เขาบ่ขาย เขาสิขาย 12 ล้าน เราแบ่งเขา 4 ล้าน
ของป้าแม่
ครับ ตรงข้ามกันเลยของเรา
ครับ
เราซื้อติดของเทียน
หนูบ้า
วิธีเพิ่นใส่โซ่ เพิ่นใส่เข้าด้านสเตอร์หลัง ใส่เข้าด้านสเตอร์หลัง แล้วก็ดึง สิดึงไปหาสเตอร์หน้า นี่ใส่โซ่ก่อน ใส่โซ่ใหม่
ดันไป ดันมา ดันออกมา หมุนออกมา
โอ้ ทั้งสเตอร์หลังก็ดึงไปหาสเตอร์หน้า อันนี้เพิ่นใส่สลัก ใส่สลักแบบนั้น ใส่สลักแล้วเพิ่นใส่เข้าจากด้านทางในก็ดึงข้างนอก สิใส่อิหยังกิ๊บบ่ กิ๊บทางด้านนอกครับ ใส่โซ่ อันนี้เพิ่นก็กำลังใส่กิ๊บครับ
อันนี้เพิ่นมาซ่อมของอาจารย์นะ
ตอนนี้เพิ่นสิตั้งโซ่ครับ เพิ่นกำลังตั้งโซ่ ก็เทคนิคการเปลี่ยนสเตอร์ก็เป็นแบบนี้นะครับ คันอยากเป็นอยากเฮ็ดเป็นก็เบิ่งช่องสายลมเย็นอุดรนะครับอันนี้สร้าง ยืมเพิ่นลง YouTube นะครับมัน สายลมเย็นอุดรเฮ็ดเป็นนะครับยืมเพิ่น
เดี๋ยวละดีละ
ให้เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งให้สร้างเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งเป็นตัวอย่าง คันไผอยากเปลี่ยนเป็นก็เบิ่งคลิปนี้แหละครับ
ล็อกเลยล็อกเลย หาความสเตอร์เลยละมา
อยู่บ้านใส่ไว้ตอนแรกมันใส่น็อตยาวมันขูดอาจารย์ เลยถอดออกมันดังกึกกึกกึกมันยาวก่อนเดินหัวน็อตมันสูง
อาจารย์เนี่ยขอพาเตรียมไปหมดแล้วนะ
สำหรับคลิปเปลี่ยนสเตอร์ก็สิขอจบ เพียงแค่นี้เด้อครับ